เลือกคณะที่ใช่ ถูกใจหลักสูตรที่คุณชอบ ตอบโจทย์อาชีพที่คุณใฝ่ฝัน ถ้าหากศิลปะและการออกแบบเป็นสิ่งที่คุณสนใจและกำลังมองหาอยู่แล้วก็ เรามีคำตอบให้คุณค่ะ สาขาออกแบบอุตสาหกรรม เราผลิตนักออกแบบอุตสาหกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างงาน สามารถปฏิบัติงานในยุคดิจิทัล เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้ออกแบบ และผู้ประกอบการ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มวิชาดังนี้ค่ะ สาขาวิชาออกแบบอุตสาหกรรม เราใช้ระยะเวลาในการเรียนทั้งหมด สี่ ปี
สวัสดีค่ะ พี่ยอแยนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาออกแบบ อันนี้ก็จะเป็นงานที่พี่ออกแบบนะคะ ก็จะเป็นศึกษาและออกแบบลวดลายกราฟิกจากแรงบันดาลใจผ้าไหมโฮจังหวัดสุรินทร์นะคะ คอนเซ็ปต์ก็คือเป็นการสร้างแบรนด์โดยนำอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือเป็นจังหวัดเกิดของพี่เองนะคะ หนูก็จะนำลวดลายของลายลวดลายกราฟิกที่ออกแบบนะคะ มาผลิตลงบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะได้เป็นเสื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจิ๊บนะคะ วันนี้หลักสูตรออกแบบมหาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์จัดกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจโดยมีพี่อาจารย์ศิลปินและคือพี่เฟ้นนะคะ วงพอดมาสร้างแรงบันดาลใจให้เรา
ไม่มี เรียนก็เล่นดนตรีแล้วก็ ครับ ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตา ยิ่งฉันใกล้ เท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสองสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว
สนใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ มาสมัครเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ มหาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าศึกษาต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือเทียบเท่าทุกสาขา